ชวนมาชมดอกไม้สวย ดอกสุพรรณิกา หรือดอกฝ้ายคำ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เอาดอกไม้สวยๆ มาให้กับทุกท่านได้รับชมได้ผ่อนคลายกันครับ ดอกสุพรรณิกาหรือดอกฝ้ายคำ เป็นไม้มงคลครับ ที่นำพาความเจริญรุ่งเรืองเงินทองโชคลาภมาให้แก่ผู้ปลูก เพราะชื่อมีคำว่าสุพรรณหรือทองคำนั่นเองนะครับ ดอกสุพรรณิกาหรือดอกฝ้ายคำนะครับ มีลักษณะเป็นไม้ขนาดกลางครับ ไม่สูง ไม่โตมากนะครับ ลักษณะจะมีดอกสีเหลือง ทองอร่าม เชื่อว่าหากปลูกไว้หน้าบ้าน จะช่วยคุ้มครองให้ร่มเย็นเป็นสุข และผู้ปลูกควรปลูกในวันพุธ ซึ่งเป็นความเชื่อนะครับ ดอกก็จะออกสีทองเหลืองอร่าม เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อนะครับ ปลูกในวันพุธ และเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดหลายๆแห่งครับ เช่นจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดอุทัยธานีเป็นต้นนะครับ ถ้าบ้านไหนปลูก ก็จะนำโชคลาภเป็นสิริมงคลต่อเจ้าบ้านนะครับ ตามความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับ ปลูกแล้วได้ความสวยงาม ได้ความผ่อนคลายนะครับ เพราะว่าดอกของดอกฝ้ายคำนี้ก็จะมีดอกใหญ่นะดอกตูมใหญ่นะครับ กลีบดอกก็จะเยอะ พอออกดอกแล้วก็จะเหลืองเต็มทั้งต้นเลยนะครับ อย่าลืมหามาปลูกนะครับ ดอกสุพรรณิกาหรือดอกฝ้ายคำ สวยงามผ่อนคลาย ปลูกแล้วสบายใจครับ กับธรรมชาติ ความสวยงามของดอกไม้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่แวะเข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ